ครับท่านผู้ชมครับไปดูกันเรื่องนี้ดีกว่าครับทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจของสภ.นะครับเมือง ขอนแก่นนะครับได้เตรียมที่จะแจ้งนะครับ3ข้อหาหนักกับไอ้คลั่งที่ใช้เสียมเนี่ยนะครับตีกับเจ้าตีจนเจ้าอาวาสเนี่ยนะครับมรณภาพคาลานวัดเลยเบื้องต้นนะครับนายสิทธิศักดิ์ไอ้สิทธิชัยนะครับยังไม่สามารถที่จะให้ปากคำได้แล้วก็อ้างกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างนี้ครับว่าจำความอะไรไม่ได้เลยนะครับเอาไปดูกับเหตุการณ์นี้ครับจากความคืบหน้าคดีที่มีชายคลั่งเนี่ยใช้เสียมเนี่ยตีนะครับเจ้าอาวาสวัดอดุลแก้วมอดีนะครับจนกระทั่งมรณภาพซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อเช้าวันที่ 17 มีนาคมที่ผ่านมาโดยนายสิทธิชัยนะครับอายุ 28 ปีเนี่ยได้เกิดอาการคลุ้มคลั่งแล้วก็ใช้เสียมด้ามเหล็กเนี่ยนะครับทำร้ายนะครับร่างกายพระครูประหลัดด้วนนะครับอายุ 77 ปีซึ่งเป็นเจ้าอาวาสของวัดอดุลแก้วมอดีนะครับจนกระทั่งมรณภาพกลางลานปูนนะครับหน้ากุฏินั่นเองก่อนหน้านี้นะครับนายสิทธิชัยเนี่ยนะครับได้ใช้เสียมด้ามเดียวกันเนี่ยนะครับไปพังห้องพักอดีตของแฟนสาวหมายจะทำร้ายร่างกายนั่นเองแต่ว่าอดีตแฟนสาวนะครับก็ได้หลบเข้าไปอยู่ในห้องน้ำแต่ว่าพอจากนั้นครับเจ้าของหอพักเนี่ยก็ขึ้นมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นก่อนที่นายสิทธิชัยนะครับจะหันมาแล้วก็ใช้เสียมเหล็กเนี่ยวิ่งไล่นะครับทำร้ายเจ้าของหอแต่ว่าถูกเจ้าของหอพักนะครับใช้มีดดาบยาวเนี่ยป้องกันตัวนะครับแล้วก็ไล่นายสิทธิชัยเนี่ยออกจากหอพักแล้วก็วิ่งไปก่อเหตุทำร้ายเจ้าอาวาสนะครับวัดอดุลแก้วมอดีนะครับจนกระทั่งมรณภาพดังกล่าวครับขณะนี้นะครับต้องบอกว่านายสิทธิชัยเนี่ยนะครับผู้ต้องหาก็ถูกควบคุมตัวแล้วก็อยู่ในระหว่างการรักษาตัวนะครับอาการทางประสาทแล้วก็อาการบาดเจ็บนะครับจากกระจกบาดเนี่ยหลายแห่งโดยเฉพาะที่บริเวณแขนด้านขวาถูกกระจกบาดเนี่ยนะครับจนทำให้เส้นเลือดใหญ่ฉีกขาดทางโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะครับมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับก็ได้ทำการรักษาตัวล่าสุดครับทางด้านผู้กำกับของสภ.เมืองขอนแก่นได้กล่าวอย่างนี้ครับว่าถึงความคืบหน้าทางคดีว่าอย่างนี้ครับว่าทางพนักงานสอบสวนเนี่ยของสภ.เมืองขอนแก่นเนี่ยยังมีการเฝ้าติดตามอาการของนายสิทธิชัยนะครับซึ่งทางแพทย์เนี่ยทำการรักษาตัวอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งในวันนี้ทางแพทย์นะครับก็จะมีการรายงานว่าจะมีการนะครับให้มีการรักษาตัวเนี่ยอีกสักประมาณสัก3วันส่วนผู้ต้องหานะครับซึ่งตอนนี้ ยังไม่พร้อมที่จะให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับซึ่งขั้นตอนของพนักงานสอบสวนที่จะต้องดำเนินการระหว่างนี้นะครับก็คือว่าต้องนำตัวของผู้ต้องหาเนี่ยนะครับไปขออนุญาตศาลจังหวัดขอนแก่นฝากขังไว้ก่อนส่วนนะครับผลจากการตรวจหาสารเสพติดยังไม่พบสารเสพติดในร่างกายนั่นเองนะครับเมื่อผู้ต้องหานะครับอยู่ในสภาพที่มีความพร้อมที่จะให้การแล้วก็จะเดินทางไปสอบปากคำนะครับที่เรือนจำขอนแก่นนะครับพร้อมกับทนายความตามสิทธิ์ของผู้ต้องหานั่นเองซึ่งจากการเข้าไปนะครับสังเกตอาการและก็การพูดคุยกับผู้ต้องหาของพนักงานสอบสวนนะครับก็พบว่าผู้ต้องหาเนี่ยยังอยู่ในอาการนะครับเบอร์และก็บอกกับพนักงานสอบสวนเพียงคำเดียวว่าจำความอะไรไม่ได้เลยนะครับขณะเดียวกันวันนี้นะครับก็จะมีการเข้าไป ตรวจนะครับตัวอย่าง DNA ไม่ว่าจะเป็นรอยเลือดนะครับจากบริเวณซอกเล็บหรือว่าเสื้อผ้าของผู้ต้องหาเพิ่มเติมเบื้องต้นนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็มีการแจ้งข้อหานะครับข้อกล่าวหา3ข้อกล่าวหาหนักๆเลยก็คือข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาข้อหาบุกรุกและก็ข้อหาทำให้เสียทรัพย์นะครับนี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่ผ่านมานะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถควบคุมตัวผู้ก่อเหตุไว้ได้ไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันนิดนึงครับ
ญาติที่เหมือนเขา ตัวของ หลวงพ่อเจ้าอาวาสเองอาจจะมีความขัดแย้งในเรื่องอื่นๆแล้วมันเหมือนกับเป็นการ จ้างวานชายสติไม่ดีมาก่อเหตุแบบนี้
ครับ
ทางผู้กำกับตรวจสอบเรื่องนี้แล้ว
ในประเด็นนี้นะครับเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับเราก็พยายามที่จะสืบสวนหาพยานหลักฐานเพื่อให้สิ้นสงสัยในประเด็นของญาตินะครับโดยเราก็ได้ไปสอบปากคำนะครับสอบซักถามปากคำอดีตผู้ใหญ่บ้านและผู้ใหญ่บ้านคนปัจจุบันนะครับถึงประเด็นการขัดแย้งที่ ในวัดนะครับก็เรื่องก็มีตั้งแต่ปี 2562 นะครับโดยที่ทางวัดนั้นนะได้มีข้อพิพาทเกี่ยวกับของเจ้าอาวาสเนี่ยนะครับว่ามีการทุจริตในเรื่องของเงินการสร้างโบสถ์นะครับ และก็ได้มีการ ฟ้องร้องกันดำเนินคดีนะครับทางเจ้าคณะตำบลก็เลยตั้งรักษาการเจ้าอาวาสขึ้นมานะครับก็เลยทำให้ญาติโยมนะครับ ทางศรัทธาของวัดเนี้ยนะครับแบ่งกันเป็น2ฝ่ายนะครับหลังจากนั้นปี 2565 นะครับทางคดีได้สิ้นสุดลงนะครับก็ปรากฏว่าไม่มีมูลความผิดใดๆนะครับในเรื่องของการทุจริตการสร้างโบสถ์ของท่านเจ้าอาวาสนะครับเจ้าคณะตำบลก็เลยคืนตำแหน่งเจ้าอาวาสให้กับทาง หลวงพ่อต่วนนะครับซึ่งเป็นผู้ที่มรณภาพไปเนี่ยนะครับ ทางตัวของเจ้าอาวาสเองกับทาง พระครูที่มารักษาการนะครับไม่ได้มีข้อขัดแย้งใดๆกันนะครับยังคงปฏิบัติภารกิจสงฆ์นะครับปฏิบัติกิจของสงฆ์อยู่ร่วมกัน โดยตลอดนะครับ ส่วนญาติโยมนั้นก็อาจจะแบ่งเป็น2ฝ่ายนะครับซึ่งประเด็นการขัดแย้งก็ไม่ได้รุนแรงอะไรนะครับ
ไม่น่าจะเป็นชนวนเหตุของการก่อเหตุของนายคนนี้
ประเด็นทั้งนี้เราก็ได้ไปตรวจสอบที่โทรศัพท์ของตัวของผู้ต้องหานะครับในโทรศัพท์ของตัวผู้ต้องหานั้นปรากฏว่าไม่มีการใช้งานโทรเข้าโทรออกตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะครับ16 กุมภาพันธ์ไม่มีนะครับมีครั้งล่าสุดคือ16 มีนานะครับโทรหาแฟนสาวซึ่งเมมชื่อไว้ว่าที่รักนะครับจำนวน4สายแล้วก็มีข้อความทางไลน์นะครับถึงแฟนสาวนะครับว่ารออยู่ข้างล่างนะครับขอคืนดีนะครับ แล้วหลังจากไอตัวของ Facebook ก็ไม่มีการใช้งานนะครับตัว Messenger ไม่มีการใช้งานนะครับซึ่งก็ไม่มีความเชื่อมโยงใดๆกับบุคคลของวัดหรือกลุ่มบุคคลของวัดที่เราญาติตั้งข้อสังเกตนะครับ นะณปัจจุบันนี้ ใช้คำว่ายังไม่มีพยานหลักฐานที่เชื่อมโยงไปถึงตัวผู้ต้องหากับกลุ่มของผู้ขัดแย้งทางวัดครับ